โรงเรียนกรรณสูตศึกษาลัย เป็นหนึ่งในโรงเรียนประจำจังหวัดสุพรรณบุรี ที่มีจุดเด่นด้านหลักสูตรที่หลากหลาย ทำให้เป็นโรงเรียนรัฐบาลที่ได้รับความนิยมมากในพื้นที่ ปัจจุบันได้เปิดรับนักเรียนแบบสหศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นม หนึ่ง ถึงม หก
แล้วหลักสูตรโรงเรียนมีอะไรบ้างครับ
หลักสูตรโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษ อี พี ห้องเรียนพิเศษ Smart Class ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี และห้องเรียนปกติ หลักสูตรโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียน เอส เอ็ม ที อี และห้องเรียนปกติ
แล้วค่าเทอมโรงเรียนเท่าไหร่ครับ
ค่าเทอมโรงเรียนของระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษ อี พี ประมาณ สามหมื่นห้าพัน บาท ห้องเรียนพิเศษ Smart Class ประมาณ แปดพันสามร้อยสิบ บาท ห้องเรียนพิเศษ เอส เอ็ม ที อี ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบ บาท และห้องเรียนปกติประมาณ สามพันหนึ่งร้อยสิบ บาท ค่าเทอมโรงเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียน เอส เอ็ม ที อี ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท และห้องเรียนปกติประมาณ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาท
ข้อสอบเข้าโรงเรียนนี้ยากไหมครับ
โรงเรียนกรรณสูตศึกษาลัย เป็นโรงเรียนประจำจังหวัดที่ได้รับความนิยมในพื้นที่ จึงมีการแข่งขันที่ค่อนข้างสูง โดยเฉพาะห้อง อี พี ชั้นม หนึ่ง ที่มีการใช้คะแนนที่ค่อนข้างสูง ระดับม สี่ ในสายวิทย์คณิตก็มีการแข่งขันที่สูงเช่นกัน จึงแนะนำให้เตรียมตัวล่วงหน้าและเน้นวิชาหลักและฝึกทำข้อสอบ
มีคอร์สติวสอบเข้าแนะนำไหมครับ
น้องๆคนไหนที่สนใจคอร์สสอบเข้าม หนึ่ง ม สี่ สามารถสอบถามก็ได้ที่แอปเขียวพิมพ์ at sign จุฬาติวเตอร์ อย่าลืมใส่ at sign ด้วยนะครับ